อาจารย์ฝรั่งชอบพูดเรื่องนี้ว่าเหตุเกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยให้เอามาวิเคราะห์ เกิดเหตุเพลิงไหม้
ทำยังไงนะ
โรงพยาบาลศิริราช
หึ กดตรงนี้
ที่อาคารสมเด็จ
แล้วก็มันจะมีปุ่มโอเคแล้วกด
นะครับผลปรากฏว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยก็มีการเคลื่อนย้าย ผู้ป่วยในอาคารนั้น ถามว่าจะรอให้รถพยาบาลมารับนะครับ ตามใจ จริงๆแล้ว การเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงมาถึงพื้นชั้นล่างเนี่ยเราน่าจะมีอยู่2บท บทหนึ่งคัดกรองผู้ป่วยเสร็จ ถ้าอาการมันคิดว่า ต้อง ถึงมือแพทย์โดยเร็ว ก็น่าจะเคลื่อนย้ายมาที่ห้อง ฉุกเฉินทันทีเลย คนจะได้ปฏิบัติได้เคยชินว่า ห้องฉุกเฉินนั้นเป็นห้องที่ไม่อันตรายนะฮะเพราะมันเกิดต้องชั้น8นู่นห้องฉุกเฉินอยู่ชั้น ใช่ ต้องฝึกอยู่2ส่วน1นำกลับมาที่ห้องฉุกเฉิน2ฝึกรถพยาบาลให้มารับ ไปโรงพยาบาลในที่เราประสานงานไว้ คนขับรถพยาบาลอยู่ไหนครับ คนขับรถพยาบาลครับ
ออกไปแล้ว
ไม่อยู่ไม่เป็นไร เพราะผมก็ไปด้านหลังใช่ไหมครับแอบไปถามน้องที่ เป็นผู้ป่วยที่แขนหักอะไรต่างๆเข้าเฝือกอยู่ผมก็ถามว่าเอ๊ะ เขาเอาผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาลแล้วเนี่ยจะไปโรงพยาบาลใกล้เคียงเนี่ยไปโรงพยาบาลไหน แกตอบผมทันทีด้วยสมองมันฉับไวว่าก็ไปวิภาวดี ผมไม่เชื่อจริง อันนี้จริง แกบอกว่าจะไปที่ไหนแกบอกวิภาวดี จะสมองไว เยี่ยมจริงๆเอาจริง เอาละครับตรงเวลา